โอ้ย พื้นสั่นแรงมาก เม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ดูเหมือนจะเป็นแผ่นดินไหวนะ
แผ่นดินไหวกำลังเกิดขึ้น อย่าวิ่งหนีออกไปนะครับ
แผ่นดินไหวเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราควรรับมือกับแผ่นดินไหวยังไงดีล่ะ
โลกของเราประกอบด้วยหลายชั้น ตั้งแต่เปลือกโลกจนถึงแก่นโลก เปลือกโลกคือส่วนที่เรายืนอยู่ และอยู่บนแผ่นเปลือกโลกยักษ์ เปลือกโลกถูกแบ่งออกเป็นหลายแผ่น เรียกว่าแผ่นเปลือกโลก
แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา แม้เราจะมองไม่เห็น
เมื่อแผ่นเปลือกโลกชนกัน พลังงานจะเริ่มสะสมขึ้นเรื่อยๆ พลังงานสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนหินไม่สามารถทนแรงได้ เมื่อหินแตกออก พลังงานจะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างรวดเร็ว
พลังงานที่ปลดปล่อยออกมาทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน
จุดที่หินแตกเรียกว่า จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว และตำแหน่งบนผิวโลกด้านบน คือ ศูนย์กลางบนผิวโลก
คลื่นแผ่นดินไหวจะแผ่กระจายออกไปทุกทิศทาง
การรับมือกับเหตุแผ่นดินไหว
ขั้นแรก หลบใต้โต๊ะที่แข็งแรง แล้วป้องกันศีรษะไว้
อยู่ใต้โต๊ะ จนกว่าแรงสั่นจะหยุด อย่ารีบออกมา
เมื่อแรงสั่นหยุดแล้ว ตรวจดูรอบตัวก่อนออกจากที่หลบ
ค่อยๆเดินออกจากอาคาร อย่าวิ่งและใช้มือป้องกันศีรษะ ออกมายังพื้นที่โล่ง ห่างจากอาคาร ต้นไม้ใหญ่ และเสาไฟ
ตรวจดูว่าเพื่อนๆปลอดภัยไหม ใครบาดเจ็บให้ช่วยเหลือเบื้องต้น
อย่ากลับเข้าอาคารจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่
รับฟังข่าวสารจากเจ้าหน้าที่ และทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด
หลังเหตุการณ์สงบ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอาคารก่อนกลับเข้าไปได้
จำไว้นะ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวให้หลบ ป้อง รอ ออก ตรวจ
หลบป้องรอออกตรวจ ปลอดภัยไว้ก่อนเราช่วยกันสวด หลบป้องรอออกตรวจ เด็กเก่งต้องรู้ต้องทำให้ถูก